Halo Indonesia บทที่ สิบสี่ Makan apa ตอนที่สาม สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ ท่านผู้ฟังกับรายการ Halo Indonesia นะคะ รายการนี้นะคะจะพาทุกๆท่านนะคะมาเรียนรู้ภาษาอินโดนีเซียกันนะคะ กับดิฉันนะคะ Sari Suharyo นะคะ ผู้ดำเนินรายการ นอกจากเราจะเรียนภาษาอินโดนีเซียในรายการนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะคะ ของประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซียด้วย ก่อนที่เราจะมาเข้าบทเรียนในอาทิตย์นี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เรามาทบทวนกันนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ที่ได้เรียนกันไปแล้วนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ว่าเราได้เรียนอะไรกันบ้างนะคะ คำศัพท์แรกนะคะ ไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวในภาษาอินโดนีเซียคือ telur dadar นะคะ telur dadar ยังจำได้ไหมเอ่ย คำว่า dadar นะคะ ก็คือคำว่าไข่เจียวนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่าไข่ดาวนะคะ คือ telur mata sapi telur mata sapi นะคะ ยังจำได้ไหมเอ่ยว่าจริงๆแล้ว telur mata sapi ถ้าแปลตรงตัวนะคะ จะแปลว่าไข่ตาวัวนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะแปลว่าไข่ดาวนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่าไข่ต้มนะคะ คือคำว่า telur rebus นะคะ telur rebus คือไข่ต้มนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่าข้าวต้มไม่ใช่ nasi rebus นะคะ ข้าวต้มอะไรอย่างนี้นะคะ nasi rebus ไม่ใช่นะคะ ข้าวต้มคือคำว่า bubur bubur คือข้าวต้มนะคะ คำว่าไส้กรอกคือ sosis นะคะ sosis ส่วนลูกชิ้นคือคำว่า bakso bakso คือลูกชิ้นนะคะ ส่วนลูกชิ้นชนิดต่างๆนะคะ เราก็เอาคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ เช่น ลูกชิ้นปลาก็จะเป็น bakso ikan ลูกชิ้นหมู bakso babi ลูกชิ้นเนื้อ bakso sapi ก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะส่วนยังจำได้ไหมคะว่าดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าจะพูดว่าฉันกินก๋วยเตี๋ยวนะคะกินก๋วยเตี๋ยวในในที่นี้ก็หมายความว่ากินอาหารที่เป็นเส้นต่างๆนะคะถ้าในภาษาอินโดนีเซียจะเรียกว่าบะโซนะคะ ฉะนั้นถ้าสมมติว่าจะพูดว่าฉัน กินก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็น saya makan bakso นะคะก็ได้นะคะในภาษา ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะส่วนคำศัพท์ต่อไปนะคะก็เป็นปูคือ kepiting นะคะปูคือ kepiting ส่วนคำว่าอร่อยนะคะคำว่าอร่อยคือ enak enak แปลว่าอร่อยนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่าไก่ย่างนะคะคือ ayam panggang ayam panggang คำว่า panggang นะคะแปลว่าย่างนั่นเองนะคะฉะนั้นถ้าจะพูดนะคะคำว่าย่างต่างๆนะคะใช้คำว่า panggang ได้เลยนะคะเช่นหมูย่างนะคะในในในประเทศไทยจะมีหมูย่างนะคะก็จะเป็น babi panggang นะคะ babi panggang ส่วนในประเทศอินโดนีเซียเองนั้นถ้าจะหาอาหารนะคะที่มีส่วนประกอบของหมูนั้นก็ค่อนข้างจะยากทีเดียวนะคะหาได้แทบไม่มีเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศนะคะที่มีชาวมุสลิมค่อนข้างมากถึงแม้ว่าจะไม่มีจำนวนที่มากหมายความว่าจนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะชาวมุสลิมในอินโดนีเซียเองเนี่ยจะมีแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่า ก็ยังยังให้เกียรติกันนะคะให้เกียรติกับชาวมุสลิมด้วยการที่จะไม่มีของที่มีส่วนประกอบของบาร์บีนะคะหรือหมูนะคะขายกันแพร่หลายนะคะไม่ว่าจะเป็นใน เกาะต่างๆนะคะนอกจากมีเมืองเมืองนึงนะคะชื่อเมืองเมดานนะคะที่ยังมีการขายอาหารที่มีส่วนประกอบของหมูอยู่นะคะเพราะว่าในเมืองนั้นเนี่ยจะมีคนคริสต์นะคะที่ถือศาสนาคริสเตียนเนี่ยมากนะคะฉะนั้นก็จะมี อาหารที่เป็นหมูนะคะขายกันในเมืองเมืองนั้นนะคะในเกาะสุมาตราเหนือนะคะถัดมาจากอาเจนะคะก็จะเป็นเมดานนะคะที่นั่นก็จะมีอาหารที่มีส่วนประกอบของหมูเยอะนะคะส่วนในภูมิภาคอื่นๆนะคะก็จะไม่มีขายเลยนะคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะเกี่ยวกับคำว่าเผานะคะคำว่าเผาคือบาการนะคะฉะนั้น สมมุติว่าเป็นกุ้งเผาก็จะเป็นอุดังบาการนะคะอุดังบาการนะคะถ้าเป็น ปูเผา ปูเผานะคะก็จะเป็นกะปิติ้งบาการนะคะกะปิติ้งบาการนะคะส่วนคำศัพท์สุดท้ายนะคะที่เราจะทบทวนนะคะคือคำว่าพริกนะคะพริกในภาษาอินโดนีเซียคือจาเบนะคะแปลว่าพริกนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราจะมาเข้าถึงบทเรียนภาษาอินโดนีเซียในวันนี้ ในวันนี้เรายังจะพูดถึงเกี่ยวกับอาหารอยู่นะคะ แต่อาจจะไม่พูดถึงเรื่องเมนูกันแล้วนะคะ เดี๋ยวท้ายๆรายการดิฉันอาจจะแนะนำนะคะ เมนู หรืออาหารนะคะ ที่เป็นอาหารเฉพาะอาหารที่เป็นอาหาร พื้นเมืองนะคะของ อินโดนีเซียกันบ้างนะคะ จะได้รู้จักนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านเราว่ามีอาหารชนิดไหนบ้างนะคะ กินเหมือนคนไทยไหมนะคะ เอาละค่ะ บทเรียนในวันนี้จะเกี่ยวกับรสชาติของอาหารนะคะ รสชาติของอาหารเรารู้คำศัพท์หนึ่งแล้วนะคะ คือคำว่า enak นะคะ จำได้ไหม คำว่า enak แปลว่าอร่อย ใช่ไหมคะ เอาล่ะค่ะ เกี่ยวกับรสชาติต่างๆกับอาหารนะคะ ก็จะมีคำว่าหวาน คำว่าหวานนะคะ ในภาษาอินโดนีเซียคือ manis manis นะคะ manis แปลว่าหวานนะคะ มอม้าสระอานอหนูสระอิสอเสือนะคะ manis นะคะ แปลว่าหวาน ส่วนการมีรสชาติหวานเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามีน้ำตาล ฉะนั้นจะเกี่ยวเนื่องกันเลยนะคะ คำศัพท์ต่อไปก็จะเป็นคำว่าน้ำตาล คำว่าน้ำตาลจะเรียกว่า gula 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 กอไก่สระอูลอลิงสระอานะคะ gula กอไก่ตรงนี้ถ้าสะกดเป็นตัวอักษรนะคะ ภาษาอินโดนีเซียจะใช้ตัว G นะคะ ฉะนั้นกอไก่ต้องออกเสียงจากลำคอนะคะ ไม่ใช่ออกเสียงจากปากนะคะ ก็คือไม่ใช่กู้ กู้นะคะ ไม่ใช่ใช้ลิ้นกระดกอย่างเดียวนะคะ แต่จะใช้ลำคอออกเสียงด้วย จะเป็นกู กูนะคะ ออกเสียงตอนต้นลำคอนะคะ กู กูล่ะคือน้ำตาลนั่นเองนะคะ ส่วนคำศัพท์นี้นะคะ ไม่สามารถที่จะใช้เวลาเราจะบอกสีได้นะคะ อย่างสมมุติว่าสีน้ำตาลนะคะ แล้วเรามาพูดว่าเป็นกุล่าไม่ได้นะคะ สีน้ำตาลเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำตาลในที่นี้นะคะ คือกุล่าตรงนี้เนี่ยจะแปลถึงน้ำตาลที่เป็นส่วนประกอบของอาหารที่ทำให้รสชาติหวานนั่นเองนะคะ คือกุล่านะคะ อ่ายังจำได้ไหมว่าคำศัพท์ที่แปลว่าใส่ นะคะคำศัพท์ที่แปลว่าใส่ในภาษาอินโดนีเซียคือ pakai ใช่ไหมยังจำได้ไหมเอ่ยคำว่า pakai ฉะนั้นเวลาเราจะบอกว่าใส่น้ำตาลนะคะก็จะเป็น pakai gula เช่นประโยคว่ากาแฟใส่น้ำตาลคำว่ากาแฟนะคะในภาษาอินโดนีเซียง่ายๆค่ะหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าร้านอาหารต่างๆอาจจะมีการตั้งชื่อด้วยคำศัพท์กาแฟในภาษาอินโดนีเซียคือ kopi นะคะคุณคุณไม่เอ่ยคำว่า kopi นะคะแปลว่ากาแฟฉะนั้นถ้าเป็นกาแฟใส่น้ำตาลในภาษาอินโดนีเซียก็จะเป็น kopi pakai gula kopi pakai gula นะคะก็คือกาแฟใส่น้ำตาลนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ รสชาติต่อมาก็คือเค็มนั่นเองค่ะ เค็มในภาษาอินโดนีเซียคือ asin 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 นะคะ แปลว่าเค็ม asin นะคะ สะกดด้วยออ่างสระอานะคะ ซอโซ่สระอินอนหนูนะคะ คือ asin นะคะ แปลว่าเค็ม สิ่งที่เกิดรสชาติเค็มนะคะ ก็เป็นเพราะว่ามีเกลือนั่นเองนะคะ เกลือนะคะ ในภาษาอินโดนีเซียคือ garam garam สะกดด้วยกอไก่สระอานะคะ รอเรือไม้หันอากาศมอมะนะคะ garam กอไก่ตรงนี้จะสะกดเป็นภาษาอินโดนีเซียด้วยตัวอักษร G นะคะ ฉะนั้นออกเสียงลำคอนะคะ garam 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 นะคะ garam แปลว่าเกลือ ถ้าใส่เกลือก็จะเป็น pakai garam นะคะ ต่อไปค่ะ คือ รสชาติเปรี้ยว อาหารไทยมีรสชาติเปรี้ยวค่อนข้างจะมากทีเดียวนะคะ มีอาหารหลายอย่างของประเทศไทยไม่มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ คือคำว่า asam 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 ออ่างสระอานะคะ ซอโซ่ไม้หันอากาศมอม้านะคะ asam แปลว่าเปรี้ยวนั่นเองนะคะ รสชาติอีกรสชาติหนึ่งซึ่งไม่อยากจะเจอเลยนะคะ คือขมนั่นเองนะคะ ขมในภาษาอินโดนีเซียคือ pahit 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 แปลว่าขมนะคะ pahit สะกดด้วยปอปลาสระอานะคะฮอนกฮูกสระอิต่อเต่านะคะ pahit pahit คือขมนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรสชาติเผ็ดนะคะ ถ้าเป็นรสชาติเผ็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นรสชาติที่มีในอาหารไทยนะคะ หลายเมนูทีเดียวนะคะ เผ็ดคือคำว่า pedas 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 สะกดด้วยสระเอปอปลานะคะออ่างต่อด้วยดอเด็กไม้หันอากาศสอเสือนะคะ ก็คือ pedas แปลว่า เผ็ดนะคะ pedas สอเสือตรงนี้เป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงชัดนะคะ pedas pedas แปลว่าเผ็ดนะคะ รสชาติต่อไปนะคะที่ไม่ค่อยจะอร่อยอีกรสชาติหนึ่งก็คือรสชาติฝาดนั่นเองนะคะ รสชาติฝาดในภาษาอินโดนีเซียก็มีคำศัพท์อยู่นะคะ รสชาติฝาดคือ hambar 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 นะคะ hambar สะกดด้วยฮอนกฮูกแม่นอากาศมอม้านะคะบอใบไม้แม่นอากาศรอเรือ รอเรือตรงนี้เป็นตัวสะกดออกเสียงชัดอีกแล้วนะคะ hambar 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 นะคะได้พูดไปแล้วนะคะว่ารอเรือที่เป็นตัวสะกดนี้มีหลายคำศัพท์ทีเดียวนะคะในภาษาอินโดนีเซียที่ใช้รอเรือเป็นตัวสะกดนะคะฉะนั้นก็ฝึกให้ดีๆนะคะรอเรือเป็นตัวสะกดพูดให้คล่องนะคะจะได้พูดภาษาอินโดนีเซียได้ชัดเจนนะคะ hambar แปลว่าฝาด เอาละค่ะทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะขยายคำเกี่ยวกับรสชาติต่างๆว่า สมมุติว่าหวานมากหวานนิดหน่อยหวานเกินไปหรือขาดหวานหรือหวานน้อยอะไรประมาณนี้นะคะในภาษาอินโดนีเซียจะใช้คำศัพท์อะไรบ้างนะคะคำว่ามากมากในภาษาอินโดนีเซียคือ sekali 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 สะกดด้วยสระเอซอโซนะคะออ่างต่อด้วยกอไก่สระอานะคะแล้วก็ลอลิงสระอี sekali นะคะแปลว่ามากใช้ได้หลายคำศัพท์เลยนะคะสำหรับคำนี้นะคะเช่นขอบคุณมากอ่าเรามาทบทวนกันอาทิตย์นู้นนะคะที่เราได้เคยเรียนว่าขอบคุณนะคะในภาษาอินโดนีเซียคือคำว่าอะไรเอ่ยยังจำได้ไหมคะคำว่าขอบคุณคือ terima kasih ใช่ไหมคะ terima kasih ฉะนั้นถ้าจะบอกว่า ขอบคุณมากนะคะเราก็เติมคำว่า sekali ต่อท้ายนะคะเป็น terima kasih sekali นะคะแปลว่าขอบคุณมากนะคะ หรือคำว่าหิวนะคะคำว่าหิวก็คือคำว่า lapar นะคะ lapar ถ้าหิวมากก็จะเป็น lapar sekali นะคะ lapar sekali นะคะกลับมาที่รสชาตินะคะรสชาตินะคะสมมุติว่าเราจะบอกว่าหวานมากคำว่าหวานคือ manis ใช่ไหมคะ manis นะคะต่อด้วยคำว่ามากคือ sekali manis sekali manis sekali ก็คือหวานมากนั่นเองนะคะ ถ้าหวานนิดหน่อยนะคะหวานนิดหน่อยนะคะก็จะเป็น manis นะคะแปลว่าหวานแล้วก็ต่อด้วยคำว่านิดหน่อยคือ sedikit sedikit นะคะ sedikit นะคะ สะกดด้วยสระเอซอโซออ่างนะคะต่อด้วยดอเด็กสระอีกอไก่สระอีตอเต่านะคะ sedikit นะคะแปลว่านิดหน่อยนะคะคำศัพท์นี้ก็ใช้ได้หลายกรณีเช่นกันนะคะเช่นเวลาเราไปพบเจอนะคะคนอินโดนีเซียแล้วก็เขาอาจจะถามเราว่า Anda bicara bahasa Indonesia นะคะประมาณว่าเขาถามว่า คุณสามารถพูดภาษาอินโดนีเซียได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ เราอาจจะตอบด้วยคำว่านิดหน่อยอ่าคำว่า sedikit นะ sedikit แปลว่านิดหน่อยนะคะ ฉะนั้นถ้าหวานนิดหน่อยก็จะเป็น manis sedikit นะคะถ้าใช้คำศัพท์อื่นลองใช้คำศัพท์อื่นดูบ้างนะคะเช่นถ้าจะบอกว่าเผ็ดนิดหน่อยนะคะอ่านี่อาจจะใช้ได้ บ่อยครั้งมากกว่านะคะเผ็ดนิดหน่อยนะคะในภาษาอินโดนีเซียคือ pedas sedikit pedas sedikit นะคะ pedas sedikit เผ็ดนิดหน่อยนะคะในกรณีที่สมมุติว่าเขาถามถึงต้มยำนะคะว่ามีรสชาติแบบไหนบ้างนะคะเราอาจจะบอกว่า pedas sedikit นะคะหรือ pedas sekali นะคะแล้วแต่รสชาติของต้มยำว่าต้มยำจะเผ็ดมากน้อยขนาดไหนถ้าเผ็ดมากนะคะก็จะเป็น pedas sekali ถ้าเป็นเผ็ดนิดหน่อยก็จะเป็น pedas sedikit นะคะแต่ถ้าจะบอกว่าเกินไปนะคะเช่นหวานเกินไปนะคะเราก็มีคำศัพท์นะคะหวานเกินไปเราใช้คำศัพท์นี้ค่ะ terlalu terlalu นะคะ terlalu terlalu นะคะสะกดด้วยสระเอตอเต่าออ่างรอเรือนะคะรอเรือตรงนี้เป็นตัวสะกดของพยางค์ ter นะคะแล้วก็ต่อด้วยลอลิงสระอาลอลิงสระอูนะคะ terlalu นะคะ terlalu นะคะแปลว่ามากเกินไปนะคะเช่นเอ่อเราจะบอกว่าหวานมากเกินไปหรือหวานเกินไปนะคะในภาษาอินโดนีเซียก็จะเป็น terlalu manis terlalu manis นะคะแปลว่าหวานเกินไปนะคะแต่ถ้าเป็น ขาดหวานนะคะเราต้องการหวานมากกว่านี้นะคะเราจะใช้คำว่า kurang นะคะ kurang นะคะคำนี้เราเคย เรียนรู้กันมาแล้วนะคะคำว่า kurang ใช้สำหรับบอกเวลาอย่างจำได้ไหมเอ่ยว่าถ้าจะบอกเวลาว่าขาดอีกกี่นาทีนะคะเราใช้คำว่า kurang เหมือนกันนะคะตรงนี้ถ้าขาดหวานนะคะเราจะใช้คำว่า kurang นะคะสะกดด้วยกอไก่สระอูนะคะรอเรือไม้หันอากาศงองูนะคะ kurang นะคะ kurang manis นะคะจะแปลว่าขาดหวานนะคะ ขอหวานอีกนิดนึงหน่อยนะคะก็คือ kurang manis นะคะขาดหวานนั่นเองนะคะ คำศัพท์ต่อไปที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้คือคำว่าชอบและไม่ชอบนะคะก็เกี่ยวกับอาหารเช่นกันนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบอาหารอะไรยังไงนะคะหรือไม่ชอบเผ็ดหรือไม่ชอบกุ้งหรือไม่ชอบไก่อะไรอย่างนี้นะคะ คำว่าชอบนะคะในภาษาอินโดนีเซียคือ suka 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 นะคะซอโซ่สระอูกอไก่สระอานะคะ suka แปลว่าชอบนะคะส่วนไม่ชอบนะคะก็เติมคำว่า tidak ที่แปลว่าไม่นะคะอออยู่ข้างหน้าคำว่า suka นะคะเป็น tidak suka tidak suka นะคะถ้าจะสะกดเป็นภาษาไทยก็จะเป็นตอเต่าสระอีดอเด็กสระอะนะคะซอโซ่สระอูกอไก่สระอานะคะ tidak suka นะคะ tidak suka นะคะแปลว่าไม่ชอบนั่นเองนะคะเช่นจะบอกว่าฉันชอบไก่ทอด ฉันชอบไก่ทอดนะคะก็จะเป็น Saya suka ayam goreng Saya suka ayam goreng นะคะ เอาละค่ะเรา จะเรียนรู้คำศัพท์อีกนิดนึงนะคะเกี่ยวกับอาหารนะคะก็คือช่วงเวลาของการทานอาหารนั่นเองนะคะอาหารนะคะเราจะแบ่งอาหารตามเวลานะคะก็จะมีอาหารเช้าอาหารกลางวันนะคะอาหารค่ำหรือแม้แต่อาหารว่างนะคะในภาษาอินโดนีเซียเรียกกันอย่างไรบ้างนะคะอาหารเช้านะคะในภาษาอินโดนีเซียคือ sarapan sarapan สะกดด้วยซอโซ่นะคะสระอารอเรือสระอานะคะปอปลาไม้หันอากาศนอหนูนะคะคือคำว่า sarapan นะคะ sarapan นะคะแปลว่าอาหารเช้านั่นเองนะคะส่วน อาหารกลางวันนะคะคือคำว่า makan siang makan siang คำศัพท์สองคำนี้นะคะ makan กับ siang เราเอ่อจริงๆแล้วเราได้เรียนรู้กันมาแล้วนะคะคำว่า makan แปลว่ากินนั่นเองใช่ไหมคะส่วนคำว่า siang ยังจำได้ไหมเอ่ยคำนี้คุ้นๆนะคะคำว่า siang จะใช้เวลาในช่วงกลางวันนะคะจำได้ไหมเวลาเราจะทักทายนะคะคนนะคะเวลาเจอกันในช่วงกลางวันเราจะทักทายว่าอย่างไรเอ่ยนะคะ ทักทายว่า Selamat siang ใช่ไหมคะ คำว่า siang นะคะตรงนั้นนั่นแหละค่ะเราใช้สำหรับเวลาเราจะบอกเรื่องเกี่ยวกับอาหารกลางวันด้วยนะคะเป็น makan siang นะคะแปลว่าอาหารกลางวันนั่นเองหรือกินกลางวันนะคะ ทีนี้อ่ะหลายคนอาจจะ นึกขึ้นมาได้เอ๊ะแล้วทีนี้เวลาเราจะบอกอาหารเช้าเราจะใช้คำว่า pagi ได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะคะนอกจากจะใช้คำว่า sarapan นะคะแทน คำว่าอาหารเช้านะคะเราก็สามารถใช้คำว่า makan pagi เหมือนกันนะคะแทนคำว่าอาหารเช้านะคะ makan pagi นะคะ pagi ที่แปลว่าเช้านั่นเองนะคะส่วน ถ้าเป็นอาหารค่ำนะคะอาหารค่ำเราจะพูดว่า makan malam makan malam นะคะอ่ะใช้คำว่า malam นะคะเหมือนคำว่า selamat malam เวลาเราจะทักทายนะคะเวลาเจอกับคนตอนกลางคืนนะคะทักทายคนที่พบกันนะคะตอนกลางคืนเราใช้คำว่า selamat malam ใช่ไหมคะฉะนั้นอาหารค่ำเราก็ใช้คำว่า malam เช่นกันนะคะเป็น makan malam นะคะ makan malam นะคะอ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้สะกดนะคะคำว่า siang นะคะเป็นซอโซ่สระอิ ใช้คำใช้เป็นยอยักษ์ไม้หันอากาศงองูก็ได้นะคะเป็น siang จะได้ออกเสียงชัดนะคะส่วน malam นะคะเป็นมอม้าสระอาลอลิงไม้หันอากาศมอม้านะคะเป็น malam นะคะอันนั้นเป็นอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารค่ำส่วนอาหารว่างนะคะเวลาเราจะพูดว่าอาหารว่างก็มีเหมือนกันค่ะคำศัพท์ที่ใช้พูดว่าอาหารว่างนะคะก็คือเจอมีลันนะคะเจอมีลันนะคะเจอมีลันคืออาหารว่างนะคะสะกดด้วยสระเอจอจานนะคะออ่างมอม้าสระอิลอลิงไม้หันอากาศนอหนูจะมีลันนะคะแปลว่าอาหารว่างนั่นเองนะคะทีนี้ตอนนี้เราจะมาดูเวลาเราจะสร้างประโยคขึ้นมานะคะใช้คำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้กันเมื่อสักครู่นี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คำศัพท์หรือประโยคที่เราจะตั้งขึ้นมาเช่น ฉันชอบกินไก่ย่าง อ่าฉันชอบกินไก่ย่างนะคะทีนี้เราจะสร้างประโยคอันนี้นะคะใช้ภาษาอินโดนีเซียอย่างไรบ้างเรามาลองพร้อมๆกันนะคะ ทีละคำเลยนะคะฉันคือ saya นะคะชอบคือ suka ใช่ไหมคะที่เราได้เรียนรู้กันเมื่อสักครู่นี้ชอบคือ suka ส่วนคำว่ากินนะคะหรือรับประทานนะคะคือคำว่า makan makan ใช่ไหมคะไก่ย่าง ayam panggang ayam panggang นะคะฉะนั้นถ้ารวมนะคะคำศัพท์ทั้งหมดเป็นประโยคนะคะประโยคว่าฉันชอบกินไก่ย่างนะคะถ้าในภาษาอินโดนีเซียก็จะเป็น saya suka makan ayam panggang นะคะอีกทีนึงนะคะ saya suka makan ayam panggang นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นประโยคคำถามบ้างล่ะว่าจะถามว่าคุณนะคะจะกินอะไรคุณจะกินอะไรนะคะหรือคุณจะรับประทานอะไรนะคะเวลาเราถามคนอื่นนะคะ เราก็สามารถสร้างประโยคได้ด้วยคำศัพท์ต่อไปนี้นะคะคำว่าคุณนะคะคือ anda จำได้ไหมคุณคือ anda นะคะออ่างไม้หันอากาศนอหนูโดเด็กสระอานะคะ anda นะคะจะนะคะจะคือ เมา เมานะคะมอม้าสระอาวอแหวนนะคะเมานะคะแต่จริงๆแล้วสะกดในภาษาอินโดนีเซียนะคะเป็น M A U นะคะอ่านว่าเมานะคะแปลว่าจะนะคะ จะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราใช้คำว่าเมานะคะส่วนคำว่าเมาก็ใช้สำหรับเวลาเราจะบอกว่าจะทำอะไรก็ได้นะคะหรือต้องการนะคะสิ่งไหนก็ได้นะคะเป็นสิ่งของนะคะเราต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งเราใช้คำว่าเมาก็ได้แต่ในที่นี้นะคะจะแปลว่าจะนะคะ จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเราใช้คำว่าเมานะคะ คุณจะแล้วก็กินมากันแล้วก็ต่อด้วยอะไรนะคะอะไรในภาษาอินโดนีเซียคือ apa ใช่ไหมคะฉะนั้นคุณจะกินอะไรก็จะเป็น Anda mau makan apa อีกครั้งหนึ่งนะคะ Anda mau makan apa นะคะคุณจะกินอะไรนะคะส่วนถ้าถามว่าคุณกำลังกินอะไรนะคะคุณกำลังกินอะไรนะคะใช้คำว่ากำลังนะคะจำได้ไหมเอ่ยกำลังคือ sedang ใช่ไหมคะ ถ้าจะถามว่าคุณกำลังกินอะไรก็จะเป็น Anda sedang makan apa Anda sedang makan apa นะคะคุณกำลังกินอะไรนะคะ Anda sedang makan apa ส่วนถ้าใช้คำว่าสุกาบ้างนะคะถ้าจะสร้างประโยคแบบนี้นะคะคุณชอบกินอะไรอ่านะคะตั้งคำถามว่าคุณชอบกินอะไรถ้าในภาษาอินโดนีเซียจะพูดว่าอย่างไรนะคะ ก็ลองมาดูทีละคำคุณคือ Anda ชอบคือ suka ใช่ไหมคะกินคือ makan แล้วก็อะไรคือ apa นะคะเอาคำศัพท์เหล่านี้นะคะเข้าไว้ด้วยกันนะคะเป็นประโยคนะคะเป็นคุณชอบกินอะไรนะคะเป็น Anda suka makan apa Anda suka makan apa ประโยคต่อไปนะคะที่เราจะสร้างขึ้นมานะคะคือคำว่าฉันกำลังกินอาหารเช้านะคะหรือฉันกำลังรับประทานอาหารเช้านะคะในภาษาอินโดนีเซียบอกว่าอย่างไรนะคะก็ง่ายๆค่ะเอาคำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้กันไปเมื่อสักครู่นะคะเอามาสร้างประโยคนะคะฉันคือซายากำลังคือสดังนะคะแล้วก็กินอาหารเช้านะคะมากันนะคะอาหารเช้าคือซาราปันนะคะฉะนั้นถ้าฉันกำลังกินอาหารเช้าคือซายาสดังมากันซาราปันนะคะในที่นี้นะคะคำว่าซาราปันนะคะจริงๆแล้วแปลว่ากินอาหารเช้าแล้วนะคะฉะนั้นเราสามารถที่จะละคำว่ามากันออกไปเป็น saya sedang sarapan นะคะ saya sedang sarapan นะคะหรือจะพูดกลับกันก็ได้ว่าเช้านี้นะคะตอนเช้าฉันกินข้าวต้มไก่นะคะอาหารเช้า หรือเช้านี้ฉันกินอาหารเช้าข้าวต้มไก่นะคะจะสร้างเป็นประโยคภาษาอินโดนีเซียว่าอย่างไรนะคะจริงๆง่ายๆนะคะคือ sarapan saya makan bubur ayam นะคะอาหารเช้านะคะฉันกินข้าวต้มไก่ sarapan saya makan bubur ayam นะคะค่ะอันนั้นเป็นตัวอย่างประโยคนะคะที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะส่วนบทเรียนในวันนี้นะคะก็จะมีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะอาทิตย์หน้าเราจะเรียนอะไรกันนั้นนะคะก็ติดตามฟังกันได้นะคะส่วนช่วงท้ายนี้ดิฉันจะต้องขอลาด้วยคำว่า Sampai jumpa lagi dah.